พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับ ผมทนายภาคพิชานกแล ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนาย เนื่องจากนะครับมีเพื่อนจากใน Facebook นะครับได้สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของมรดกของพระภิกษุครับ วันนี้นะครับก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องมรดกของพระภิกษุครับ ทายาทนะครับที่มีสิทธิ์รับมรดกได้แก่ทายาทโดยธรรมและทายาทโดยพินัยกรรมครับ ทายาทโดยธรรมนะครับมีด้วยกัน6ลำดับโดยมีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนหลังคือ 1. ผู้สืบสันดาน 2. บิดามารดา 3. พี่น้องร่วมบิดามารดา 4. พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกัน 5. ปู่ย่าตายาย 6. ลุงป้าน้าอา ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1629 ครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีทายาทที่เป็นคู่สมรสตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1630 วรรค 2 ทายาทซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลอาจเป็นผู้รับพินัยกรรมได้ครับ พระภิกษุนะครับสามารถรับมรดกได้นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1622 ซึ่งบัญญัติไว้ว่า พระภิกษุนั้นนะครับจะเรียกร้อง เอาทรัพย์มรดกในฐานะที่เป็นทายาทโดยธรรมไม่ได้เว้นแต่จะสึกจากสมณเพศมาเรียกร้องภายในกำหนดอายุความตามมาตรา 1754 แต่พระภิกษุนั้นนะครับอาจเป็นผู้รับพินัยกรรมได้ครับ พระภิกษุนะครับจึงเป็นทายาทโดยธรรมและผู้รับพินัยกรรมได้เพียงแต่จะเรียกร้องเอาทรัพย์มรดกไม่ได้ครับเช่นการฟ้องร้องต่อศาลนะครับ พระภิกษุนะครับ จะเรียกร้องเอาทรัพย์มรดกได้ต่อเมื่อได้สึกจากสมณเพศโดยเรียกร้องภายในอายุความ1 ปีนับแต่เมื่อเจ้ามรดกตายหรือนับแต่เมื่อรู้หรือควรรู้ถึงความตายของเจ้ามรดกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1754 แต่จะเรียกร้องเมื่อพ้น10 ปีนับแต่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายไม่ได้ครับ ในกรณีฟ้องเรียกร้องทรัพย์มรดกเอาไว้ก่อนอุปสมบทเป็นพระภิกษุนะครับและภายหลัง มาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ พระภิกษุรูปนั้นนะครับมีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีต่อไปครับ หากท่านนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านไม่ต้องเสียกำลังใจครับทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรีครับ ท่านสบายใจได้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ไลค์ ขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่บอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทนายภาคพิชาญ ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ